เอาเลย ปาดเลย เป็นหยัง นี่ครับ เปิดเตาถ่านออกมาแล้วก็จะเห็นสภาพถ่านนะครับ ก็ยุบลงกันหลายพอสมควรครับ เพราะว่าตอนมาปิดเตานะ มาปิดค่อนข้างจะช้านะครับ เพราะว่าพาลูกสาวไปหาหมอ ก็สภาพถ่านก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ เปิดเบิ่งรอบนึงแล้วล่ะ แต่ว่ามื้อนั้นมันยังมีไฟอยู่ อุณหภูมิมันยังมีอยู่ มันยังฮ้อนอยู่ก็เลยปิดใหม่ มาท่าเบิ่งครับ มื้อนี้ จะได้จักกระสอบครับ จะได้ตามเป้าที่ผมคาดไว้บ่ ติดตามกันต่อไปครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เก็บถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเบิ่งถ่านกันครับ สภาพถ่านนะครับ รอบนี้ผมตั้งเป้าไว้ที่ 40 กระสอบนะครับ มาเบิ่งสภาพถ่าน สภาพถ่านสวยๆ เลยครับ ตั้งเป้าไว้ที่ 40 กระสอบ จักสิได้หรือบ่ได้นะครับ พี่น้องครับ ก็ถ้าเบิ่งติดตามกันต่อไปครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ผมก็กรอกถ่านได้ 10 กระสอบนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องที่กำลังรับชม และก็พี่น้องที่ติดตามทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ ของช่องคอคนเอาถ่านที่จะมาเก็บถ่านครับพี่น้องครับ ก็คือผมได้เผาไปแล้วครับ ผมได้เผาแล้วก็ได้เอาถ่านออกจากเตาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ก็มาเก็บถ่านตั้งแต่เช้าครับ แต่พอดีมีลูกค้าบางท่านครับ เพิ่นต้องการมีความจำเป็นต้องใช้ถ่านก่อน เพิ่นก็ลงมาเอาถึงที่ครับ เอาไปแล้วครับ เก้ากระสอบ ก็ตอนนี้ก็กรอกได้ประมาณ 20 21 กระสอบนี่แหละครับ ก็เหลือถ่านบ่หลายปานใดครับ รอบนี้ผมตั้งเป้าไว้ที่ 40 กระสอบนะครับ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันจะได้ถึงหรือบ่ถึงนะครับ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ นะครับพี่น้องครับ ก็ถ่านที่เอาออกมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ส่วนนี้นะครับ ผมเก็บไปแล้วครับ ก็น่าจะได้ครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่งไปแล้วครับ ก็ได้อยู่ เพิ่นก็มาเอาไปแล้วเก้ากระสอบครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 กระสอบนะครับ รวมแล้วก็ 21 กระสอบ ซุมที่ผมเก็บปะไว้แล้วนั่นคือผมจะเอาขึ้นไปส่งเพิ่นก่อนนะครับ ก็ทยอยส่งเพิ่นครับ ก็ถ่านก็พี่น้องก็จะเห็นว่า เหลืออยู่ก็บ่หลายปานใดครับ ก็น่าอยู่ประมาณ จะได้อยู่ประมาณ 10 กว่ากระสอบน่าจะได้อยู่ครับ แต่ว่า 20 นี่ผมคิดว่าน่าจะบ่ถึงนะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งครับ กองอยู่ตรงนั้นครับ ที่ยาวๆ แท่งยาวๆ นั่นก็คือเป็นไม้หมอนนะครับ ไม้หมอนผมใช้ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่วางไว้เป็นไม้หมอนมันนะครับ ก็เป็นถ่านนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สุกดีแล้วล่ะ ไม้ไผ่นะครับ เนี่ยเป็นถ่านนะครับ ก็ไม้ไผ่ก็มีผลดีหลายๆ อย่างครับ ไผ่ก็ให้ไฟดีนะครับ ถ่านให้ความแรงดี แต่ว่าข้อเสียของเพิ่นก็คือเพิ่นอยู่ได้บ่นานนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาถ่านขึ้นไปส่งเพิ่นก่อนครับ ส่วนที่เพิ่นสั่งไว้นะครับ กับ เดี๋ยวผมจะได้ลงมาเก็บถ่านให้มันแล้วครับ จะได้สรุปยอดแล้วว่า ที่ผมคาดไว้ที่ตั้งเป้าไว้นะมันจะได้ตามที่ผมตั้งเป้าไว้บ่ครับ ก็จังมาติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับ ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เก็บถ่านเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ การสรุปยอดครับได้36กระสอบครับ ต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้อยู่4กระสอบครับพี่น้องครับ เกือบได้ครับ ก็ มันสุดวิสัยครับ กลับมา ช้าครับ มาช้าโพดเพราะว่า พาลูกสาวไปหาหมอครับ อยู่ต่างอำเภอครับพี่น้องครับ ก็เลยกลับมาช้าก็เลยปิดเตาช้าไป จักหน่อยพู้นละ ต่ำกว่า4กระสอบ คิดว่าจั่งใดก็บ่น่าหลุดครับ40กระสอบ แต่สุดท้ายก็ได้36ครับพี่น้องครับ ก็ มาเบิ่งถ่านผมครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เก็บ ถ่านจากพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือเป็นขี้ผงเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ตรงนั้นก็จะมี3กระสอบครับ อยู่นี่กระสอบหนึ่ง แล้วอยู่นี่อีกกระสอบหนึ่งครับ ถ้ารวมกับไม้ไผ่ที่เป็นไม้หมอนของผมก็จะได้อยู่ประมาณ2กระสอบเป็น38ครับ แต่ผมก็บ่ได้นับมันใส่นะครับ ก็จะเอาไปไว้ใช้เองครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ มื้ออื่นนี้ก็ จัดการกับเตาตัวนี้ครับ เอาลงเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ มื้อนี้ก็ ถ้าจะจุดมื้อนี้ก็ มันจะควันปลิวใส่เจ้าของครับ มื้อนี้ลมหมดมื้อครับพี่น้องครับ ลมแห้งเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวครับ อยู่นี่ก็ส่วนหนึ่งครับ เดี๋ยว กำลังจะเย็บปะนะครับ เย็บปากกระสอบ ฝั่งคุณก็เย็บเรียบร้อยแล้วครับ มีอยู่8กระสอบครับ สรุปยอดอีหลีก็36ครับ ถ้านับรวม เหลืออีกหน่อยหนึ่งครับ ครับ ถ้าผมนับรวมเอา ไม้ไผ่พร้อม ไม้ไผ่ที่เป็นไม้หมอนรองไอ้ ฟืนก็ จะได้อยู่ประมาณ38กระสอบครับ38ถึง39กระสอบได้ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับน้อยหนึ่งก็ที่มันไหม้บ่หมดแล้วก็ เหลือเกินขึ้นมา เกินในกระสอบมาก็ ถ้าถัวเฉลี่ยใส่กันอีหลีก็ จะ40พอดีครับแต่ว่ามันก็36แล้วครับ36นี่แหละ เป็นยอดที่เฮา เก็บกระสอบใส่กระสอบเรียบร้อยนะครับก็นับเอาเฉพาะยอดที่เก็บใส่กระสอบเนาะ กะ เตานี่ก็ ไม้เลี่ยงบ่ดีเลยครับ ถ้าเลี่ยงดีๆเนี่ยอาจจะเกินรอบนี้ก็ได้แต่ว่า ก็ฟ้าวครับเพราะว่า ฟ้าวเอาลง ก็ ว่าง ช่องว่างหลายครับ ไม้ก็ท่อนค่อนข้างจะ ยาวแล้วก็ใหญ่แน่ก็เลย จัดวางลำบากครับเพราะว่า ผมก็บ่ได้ตัดให้มันสั้นนะครับก็เลย ว่างค่อนข้างที่จะเหลือพื้นที่หลายพอสมควรครับก็ แต่ว่าคิดว่าก็บ่น่าจะต่ำกว่า30นะครับก็น่าจะได้อยู่30กระสอบก็ ถ้าเบิ่งรอบต่อไปครับพี่น้องครับ แต่ว่า คลิปต่อไปนี่ผม อาจจะเริ่ม อัปเกรดเตาซุปเปอร์ซันผมครับพี่น้องครับเพราะว่าก็ได้รับปากกับ น้องชายเพิ่นอีกผู้หนึ่งครับเพิ่นติดตามมาแล้วเพิ่นก็ว่า โอ้ยพี่ว่าซั่น ทำเตาซุปเปอร์ซันให้ผมดูหน่อยพี่ว่าซั่นเดี๋ยว ผมก็จะหาเวลาครับช่วงนี้ก็เล็งเผาถ่าน ทั้งเตาขนาดใหญ่เตาขนาดน้อย วัตถุดิบสำหรับเผาไม้เตาซุปเปอร์ซันนี่ก็มีหลายพอสมควรครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอสั่ง เขาเอื้อนหยัง ฉนวนครับฉนวน แบบ เอ๊ผมก็เว้าบ่ถูกคือกัน แต่ว่าเป็นฉนวนอย่างดีอะครับพี่น้องครับ ผมลืมซื้อซะละ เว้าติดปะอยู่ แต่ว่าก็จะเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้องครับก็ ท่านที่ มักเบิ่งหรือก็มัก เผาแบบเตาซุปเปอร์ซันนะครับเดี๋ยวผมจะ อัปเกรดตัวนี้ให้เบิ่งครับ ก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอฝากช่องครับ ขอฝากช่องคอคนเอาถ่านไว้นะครับ ก็ถ้าเบิ่งแล้วท่านชอบ หรือว่าท่านได้ความรู้จากคลิปวิดีโอที่ผมได้สร้างขึ้นนี่ก็ขอฝากครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยเด้อครับ มื้อนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ